สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะประมาณเที่ยงครับ เสียงไม่ค่อยมีนะครับ คือไม่สบายนิดหน่อย เป็นหลวงปู่ทวดยอดนิยมแรงเนี่ยครับ อาจจะมีราคาหน่อยนะครับ ผมรับประกันให้ครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ชะลูดนะครับ พี่ดูเนื้อ พี่ดูความเก่า ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ องค์นี้ขอสามพันครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดหลังหนังสือ พี่ดูเป็นบล็อกแตกเนี่ยครับ ปีไหนไม่รู้ครับแต่เก่ากึกนะครับ พี่ดูความเก่าครับ พระของผมผมรับประกันให้ทุกองค์นะครับ คือพระของผมพระบ้านจริงครับ พี่ดูธรรมชาติก็น่าจะรู้นะครับ ว่าพระเก่าไม่เก่าครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดหน้าลิงครับ เป็นปีศูนย์แปดนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อครับ พี่ดูจีวรท่านครับ พี่ดูความคมครับ พี่ดูรอยปั๊มครับ คือพระเก่าต้องมีรอยปั๊มนะครับ และก็รอยปั๊มคือจะลางๆไปแล้วนะครับ ถ้ารอยปั๊มใหม่นั้นนั่นก็น่าน่าคิดอยู่นะครับ เพราะพระผ่านอายุมาห้าหกสิบปี รอยปั๊มมันต้องจางนะครับ นอกจากเขาเก็บดีจริงๆนะครับ ส่วนน้อยนะครับที่ผมเจอที่เขาเก็บดีจริงๆครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับ พี่ดูองค์นี้ครับทอจุดนะครับ พี่ดูความเก่าดูเนื้อผมแกะออกจากกรอบมานะครับ พี่ดูเนื้อท่านก่อนนะครับ พี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ พี่เห็นเสี้ยนไหม พี่ดูความเก่าครับ เป็นตอทอจุดนะครับ พี่ดูรอยปั๊มผิวไฟยังมีเลยนะ แล้วพี่ดูตัวตัดด้านข้างครับ พี่ดูธรรมชาติก่อนครับ แล้วมันดูด้านหลังครับพี่ดูคลิปปิ้นครับ แล้วพี่ดูตัวหนังสือครับ พี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ องค์นี้ขอสามพันสี่ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด ปีศูนย์ห้าครับ แล้วพี่ดูเนื้อ พี่ดูเนื้อดูฝุ่นนะครับ แล้วพี่ดู พระเก่าพระใหม่คือพวกพี่แยกแยะกันได้อยู่แล้วนะครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ แล้วพี่ดูด้านล่างครับ รอยตะไบกลืนมาแล้วนะครับ องค์นี้ขอสามพันครับ โทรมาต่อรองราคาได้นะครับ ผมรับประกันให้ทุกองค์ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเฉลิมพลครับ แล้วพี่ดูเนื้อนะครับ เนื้อนวะไหมครับอย่างนี้ แล้วพี่ดูความเก่าครับ พี่ดูฝุ่นตามซอกครับ พี่ดูรอยตะไบกลืนไปในเนื้อนะครับ ช่ออยู่นี่ครับ พี่ดูรอยช่อ แล้วด้านหลัง ตอกชอชิงเฉลิมพลนะครับ พี่จำตัวตอกอย่างนี้ไปนะ อาจจะมีราคานิดนึงนะครับ แต่ผมว่าราคาไม่แพงนะครับ ถ้าแลกกับพระแท้นะครับ และผมกล้ารับประกันให้ด้วยครับ องค์นี้ขอสามพันนะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด พี่ดูเนื้อ ดูเนื้อขึ้นเป็นเกล็ดมาเลยนะครับ พี่ดูฝุ่นจับครับ พี่ดูรอยตะไบกลืนไปในเนื้อนะครับ หล่อวัดหรือเปล่าองค์นี้ แล้วพี่ดูช่อด้านล่าง ดูง่ายเลยนะครับ องค์นี้ขอ สองพันห้าร้อย ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ